สวัสดีครับผม thuntsr ครับวันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยครับ HP Pavilion 15 นิ้วนะฮะก็ตัวนี้เป็นรหัส EH3045AU นะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ทำงานนะครับ เน้นทำงานโดยเฉพาะกับพลัง Ryzen 7 นั่นเองฮะเป็นซีรีส์ 7000 ใหม่ล่าสุดจากทาง AMD นั่นเองฮะมาเริ่มมาดูสเปคแรงๆจากตัวนี้เลยนะฮะ AMD Ryzen 7 7730U นั่นเองนะฮะความเร็วเริ่มต้น 2.0 GHz นะฮะแล้วสามารถ boost ไปถึง 4.5 GHz เลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ 8 core 16 thread นั่นเองนะฮะ TDP อยู่ที่ 15 วัตต์เท่านั้นเองนะฮะถึงจะจ่ายพลังงานน้อยแต่ว่าความแรงเนี่ยบอกได้เลยว่าเหลือเฟือแน่นอนครับกับการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่ชอบโน้ตบุ๊กที่ไม่ร้อนนะครับทำงานได้นานนะฮะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาต้องตัวนี้เลยครับ HP Pavilion 15 นะฮะถึงจะไม่มีการ์ดจอแยกครับแต่ว่าบอกได้เลยว่า AMD Radeon Graphics เนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนนะผมบอกเลยว่าผม test เล่นเกมแล้ว เรียกได้ว่า แรงเอาเรื่องนะครับแรงเอาเรื่องเลยทีเดียวสำหรับหน้าจอนะครับเป็น IPS ขนาด 15.6 นิ้วนั่นเองนะฮะ Full HD นะครับขนาด 1920 x 1080 นั่นเองนะฮะ Refresh Rate อยู่ที่ 60 Hz ฮะตัว RAM หรือ Memory เนี่ย 16 GB ครับเป็น 8x2 บัส 3,200 ใครที่ชอบใช้ Microsoft นะครับหรือเป็น Photoshop หรือ AI อะไรอย่างนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากๆเลยทีเดียวนะครับดีไซน์ดูดีเลยทีเดียวครับสีเงินแบบนี้โหยผู้หญิงใช้นี่มันเฟี้ยวนะมาทางด้าน Storage กันบ้างครับมีขนาดถึง 512 GB เลยทีเดียวครับเป็น PCIe Gen 3 นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเปิดเครื่องมาแป๊บเดียวเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะฮะมาดูทางด้านพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะฮะมี USB Type A นะฮะ 3.2 จำนวน 2 พอร์ตแล้วก็ Type C นะครับจำนวน 1 พอร์ตนั่นเองนะฮะแล้วก็มี HDMI 1 พอร์ตนะครับการต่อ Wireless LAN เนี่ยเป็น Wi-Fi 6 นะฮะเรียกได้ว่าบ้านใครมี Wi-Fi 6 เนี่ยต่อแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับและก็ยังรองรับบลูทูธ 5.2 ด้วยนะครับผมแต่ก็น่าเสียดายนิดนึงฮะที่ตัวนี้เนี่ยไม่มีพอร์ตแลนมาให้นะมาดูทางด้านอะแดปเตอร์กับแบตเตอรี่กันบ้างนะฮะก็ตัวนี้เป็น 45 วัตต์ AC adapter ครับ Support PD Charge นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็น 3 เซลล์ Ion Lithium นะ41 วัตต์อีกทั้งยังมีกล้องหน้าครับแต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยเรียกว่าเอาแค่พอมีนะครับเอาแค่พอมีสำหรับ OS ที่แถมมาเป็น Windows 11 Home ตัวนี้เนี่ยยังเป็นสีเรียกว่าสี Natural Silver สีเงินธรรมชาติอ่ะมันโหดูพรีเมียมจริงข้างในเนี่ยยังมีตัว Microsoft Office ให้อีกนะฮะคุ้มค่าไหมตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 22,000 บาท ถ้าใครเจอโค้ดดีๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ลดราคาได้มากกว่า มี warranty ให้อุ่นใจอีก 2 ปีนะแบบ on-site เลยเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูตอนเล่นเกมดีกว่าครับว่าเกมเนี่ยมันจะเดือดสักแค่ไหนนะครับไปดูกัน
Your prayer answered.
30 seconds to battle.
I'm under attack. Very good. Now.